สวัสดีค่ะ เพนนีมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับเสื้อคอตตอนซิลแขนสั้นค่ะ คุณลูกค้าทรงคอกลมนะคะ และมีงานปักฉลุลงบนผ้า ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ทรงคอกลมนะคะทรงคอจะแนบนะคะ ไม่ได้ชิดมากนะคะ detail นะคะ เป็นทรงแขนสั้นงานปักฉลุขึ้นมาใหม่ลงบนผ้าค่ะ คุณลูกค้า และมีซับในให้นะคะ ซับในเป็นผ้าคัตตอนเย็บติดให้นะคะ คัตตอนสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ เนื้อผ้าคัตตอนซิลรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเนื้อที่ใส่สบายผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวค่ะ เนื้อผ้าเย็นใส่สบาย detail จะมีกระดุมหลังให้ทั้งหมดนะคะ เวลาปลดปลดสองเม็ดก็สามารถสวมศีรษะได้ปกติอะค่ะ คุณลูกค้า เพนนีรีวิวที่สีส้มอมแดงนะคะ ไซส์ S ค่ะ ไซส์ S อก สามสิบหก นะคะ สะโพกอยู่ที่ สี่สิบ ความยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ทรงแขนนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสี่ ครึ่งสำหรับไซส์ S นะคะ และด้านหลังของแขนก็จะมีกระดุมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า มีทั้งหมด สาม สีนะคะ สีที่เพนนีใส่ส้มอมแดงนะคะ สีจริงจะเข้มกว่าในวิดีโอนะคะ คุณลูกค้า สีขาวค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวนะคะ มีทั้งหมด หก ขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ สินค้ามีไม่ครบทุกขนาดต้องขออภัยด้วยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมเรื่องขนาดเรื่องสีได้นะคะ มีทั้งหมด สาม สีนะคะ ส้มอมแดงค่ะ สีขาวค่ะ ขาวออกมุกๆค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวตองนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ